ค่ะดิฉันนางรัตนา นวราชอยู่บ้านเล้าข้าวหมู่2ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ได้ก่อตั้งกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะอยู่บ้านเลขที่55ค่ะหมู่2ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะได้ เลี้ยงเริ่มแรกกะปี58ถึง59ค่ะเลี้ยงจิ้งหรีดในบ้านเฮาอยู่เดี๋ยวนี้มี30คนค่ะมี30คนแต่ผู้ที่เขาไปขอกู้เงินจากพัฒนาชุมชนจากทางอันนี้ก็มีอยู่5คนค่ะพอดีก็เลยพากันเลี้ยงมาก็เลยว่าดีขึ้นก็เลยพากันจัดกลุ่มกันเขาไปขอจากอันทางพัฒนาชุมชนก็กู้ยืมเงินจากพัฒนาชุมชนก็ว่ามันมีรายได้ดีแน่
สวัสดีค่ะ อีฉันนางอุทัยพ้นสะคู่อยู่บ้านเลขที่181หมู่2ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเป็นรองประธานกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจที่เขามาค้นหากลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อจำหน่ายและก็ส่งเสริมเป็นอาชีพหลักโอท็อปของจังหวัดแล้วก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านเนาะค่ะ
ก็มีการจัดบูธอยู่โรงแรมหรือมีอยู่ไสเพิ่นสิเอาออกไปจำหน่ายให้ไปจำหน่ายจิ้งหรีดไปขายของทุกหน่วยงานแหมค่ะเพิ่นสิซอยทางพัฒนาชุมชนเพิ่นก็ซอยได้ไปกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปี61เป็นจำนวนเงิน 40,000 บาทค่ะแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสทสิเพิ่นก็เข้ามาให้เป็นกำลังใจมีการประชุมนัดชุมชนของหมู่บ้านเพิ่นก็ให้เอาจิ้งหรีดเฮาออกไปขายทางอันนี้ทำเพิ่นมีการชุมชนกันไหมคะมีประชุมมีหยังเพิ่นก็ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำเพิ่นก็ให้เอาออกไปขายของในหมู่บ้าน
ครับผมชื่อนายบรรยงสมพงษ์งาผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านเล้าข้าวตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับครับก็ดีใจนำกลุ่มพี่น้องที่เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งอยู่ในหมู่บ้านนะครับครับก็ถือว่าได้เลี้ยงมาท่านเบามาแต่เริ่มต้นนะครับก็ถือว่าเลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่นะครับเริ่มเป็นระยะเดือนเศษนะครับที่ได้เลี้ยงได้พัฒนาได้ทนุถนอมแต่แรกเกิดจนว่าจำหน่ายจ่ายแจกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นสินค้าโอท็อปของบ้านเล้าข้าวหมู่2ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมินะครับ
จุดเด่นของการเลี้ยงจิ้งหรีดของกลุ่มเฮาเนาะค่ะ มันสิแบบที่ว่าคือเฮาปลอดสารแล้วก็เฮาก็บ่ให้หัวอาหารเฮาสิให้เป็นอินทรีย์คือหนึ่งเฮาก็ให้แต่หลังจากเฮาสิจับแล้วเฮาพักแล้วเฮาก็สิให้ตั้งแต่ฟักทองก็เป็นผักอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเฮาจั่งค่อยจับค่ะ มันก็เลยสิเป็นเกษตรอินทรีย์ไปเลยค่ะ มันสิมีจุดเด่นจากเฮาบ่ให้หัวอาหารเฮาสิงดไปเลยค่ะเฮาบ่ให้หัวอาหารจักอย่าง กินแล้วมันก็สิบ่ท้องเสียแล้วมันสิมีรสชาติอร่อยกว่าที่เขาเลี้ยงทั่วไปแหมค่ะ มันกว่าแล้วมันก็สิมีไข่เต็มท้องมีหยังจั่งซี้แหมค่ะ
กนกนิพาแสนเมืองแก้ว นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณภูมินะคะ ในส่วนที่สนับสนุนของกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดบ้านเล้าข้าวนะคะ ก็จะเป็นเริ่มจากกระบวนการจัดตั้งกลุ่ม โดยที่ให้การสนับสนุนความรู้ในเรื่องกระบวนการ 5 กหลัก 5 กในการจัดตั้งนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้กลุ่มได้รับความรู้ต่อเนื่องในเรื่องของกระบวนการพัฒนานะคะ เริ่มจากกระบวนการเลี้ยงเป็นแบบอินทรีย์อะไรเงี้ยที่จะทำให้สู่ ก้าวผ่านในกระบวนการเพื่อจะได้รับมาตรฐาน
ก็ขอขอบคุณหัวหน้าที่เขามาร่วมให้ความแนะนำและก็แนะนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาขาดเพิ่นบ่ได้ค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ว่ากลุ่มนี้ก่อตั้งมาแล้วก็ประสบผลสำเร็จมีรายได้เสริม แล้วก็สามารถก่อไปเป็นอาชีพอื่นได้คือเลี้ยงไก่สามสายเลือดล่ะค่ะ
ครับก็ดีใจภูมิใจนะครับที่กลุ่มที่เข้มแข็งทั้ง30ท่านนะครับ ก็ให้ประสบความสำเร็จก็ให้มีแต่การปฏิบัติก็อย่าให้เกิดโรคเกิดภัยนะครับ ก็ถือว่าท่านเฮ็ดตลาดและชื่อเสียงบ้านเมืองในตำบลของเฮานะครับ ผมก็ให้การสนับสนุนโดยทางอำเภอครับ มีอย่างดีๆก็สินำมาให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับ
การที่กลุ่มเฮาที่สำเร็จมากลุ่มเฮาสิมีความสามัคคีบริหารจัดการอย่างดีได้มีแบบที่ว่าการสนับสนุนเข้ามาหลายอย่าง มีหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนของงานสุวรรณภูมิที่มาสนับสนุนที่ได้มาเป็นปานนี้ก็คือเป็นหน่วยงานของพัฒนาชุมชนของอำเภอสุวรรณภูมิค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ผู้ใดสนใจ ซื้อจิ้งหรีดมีเบอร์โทร 089-940-4056 หรือว่า Facebook จังซี่กะ ชื่อรัตนานวราชค่ะ